นี่เลยค่ะ ปลูกกระชายไว้กินเองค่ะ ได้เวลาเก็บกระชายแล้วค่ะ พอดีลูกๆเขาจะรื้อ ดินออกนะคะ ว่าจะปลูกดอกไม้ค่ะ ขุดออกมา ได้กระชายเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ก็คือเวลาเราซื้อกระชายมานะคะ
ไหนมัน
เวลามันเหลือหรือมีหัวมันนะคะ เราก็เอามาฝังดินเอาไว้นะคะ ฝังดินเอาไว้ตรงนู้นนะคะ ตรงที่ลูกกำลังรื้ออยู่นะคะ พอดีว่าลูกเขาบอกว่าเขาจะปลูกดอกไม้ก็เลยรื้อออก โอ้ย ได้กระชายเต็มเลยนะคะเนี่ย ดูสิ เต็มเลยค่ะ สบายเลยค่ะเนี่ย
พ่อเขาหนึ่งแล้วเองไปที่นู่นไปคุยกับพ่อด้วย
ดูนะคะ มีอีกไหมลูก มีอีกไหม ไม่มีแล้วใช่ไหม โอ้ย ดูสิ ได้แบบ เยอะมากเลยอ่ะ ไปดูกับลูกเขากำลังขุดอยู่ว่ามีอีกไหมนะคะ นี่ค่ะ เยอะเลยค่ะ เวลามีกระชายก็เอามาปลูกไว้นะคะ เราไม่คิดว่ามันจะได้เยอะขนาดนี้เลยนะคะเนี่ย
ก็ปลูกห่างๆกันก็พอ
แนะนำเลยนะคะ บ้านไหนมีพื้นดินพื้นที่เล็กๆนะคะ ไม่ใหญ่มากนะคะ ถ้าซื้อกระชายมาแล้วมีหัวนะคะ เอามาขุดไว้ฝังไว้ในดินนะคะ เนี่ยเราก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ คุ้มมากๆเลยนะคะ
ไปข้างนอก
เดี๋ยวไปดูอีกนะคะ ว่าตรงที่ลูกกำลังขุดอยู่มีอีกหรือเปล่าคะ มีอีกไหมนะคะ นี่นะคะ ลูกๆเขารื้อกระชายออกค่ะ แล้วก็จะปลูกดอกไม้แทนนะคะ เดี๋ยวมาดูฝีมือลูกๆนะคะ กำลังเตรียมดินค่ะ
เอามาเทตรงนี้หน่อย
นี่นะคะ ลูกๆเขารื้อกระชายออกค่ะ แล้วเขาก็ปลูกดอกไม้แทนนะคะ อันนี้คือต้นอะไรคะลูก
ต้นดอกเข็มค่ะ
ต้นดอกเข็มเหรอคะ โอ้ดอกเยอะมากเลยนะลูกนะ ซื้อมาต้นเท่าไหร่คะเนี่ยลูก
ต้นละ20 บาท
ฮะ
20 บาท
จริงเหรอ ต้นเนี้ยเหรอลูก20 บาท
ใช่ 20 บาท
โห นั่นใช่ไหมใช่กระถางยกกระถางมาให้แม่ดูซินั่นเหรอคือ20 บาท
อืม
ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ไหนๆเอามายกมาให้แม่ดูซิ โอ้โห นี่นะคะ เอาวางลงเลยลูก วางลงเลย นี่นะคะ เราซื้อมาจากร้านต้นไม้นะคะ ร้านขายต้นไม้นะคะ เนี่ย20 บาทค่ะ ต้นเข็มนะคะ โอ้ไม่น่าเชื่อนะคะว่าเนี่ย20 บาทก็ไม่แพงนะคะ เนี่ย นี่นะคะ ลูกๆเขากำลังช่วยกันอยู่ค่ะ
เนี่ย
อ้าว แล้วต้นนี้คือต้นอะไรคะเนี่ย ดอกสีชมพู
ดอก Forget Me Not
Forget Me Not โอ้โห
ระวังราก
มีความหมายนะคะ ชื่อเนี่ยค่ะ
โอ้ยเอาน้ำลากมันเลย
อย่าลืมฉัน
รากมันติด
ฉันจำได้ดี <laughs> ใช่ไหม Forget Me Not ป่ะ
ใช่
<laughs> คว่ำลง เอามือรองอย่างนี้นะ เอามือรองข้างล่างอย่างนี้ แล้วก็เอามือกด กด รากเขาเยอะจะกดยากหน่อย กดลงไปอีก ค่อยๆแย่ลงไป นั่นแหละ ค่อยๆทำ
เฮ้ยดอกมันโดนดิน
สูง ไปแล้ว ไปแล้ว
อะไรนะ
ค่อยๆทำ ค่อยๆทำ
รากหลุดเลย
โอ้โห รากเต็มเลยค่ะ นี่นะคะ ดอก Forget Me Not นะคะ ต้นเท่าไหร่คะลูก
ต้นละ20 บาท
Forget Me Not ก็20 บาทเหมือนกัน โอ้โห เอาละค่ะ สวนดอกไม้แปลงนี้นะคะ แปลงดอกไม้แปลงนี้นะคะ จะลงทุนกี่บาทเรามาดูกันนะคะ นี่นะคะ มีดอกเข็ม แล้วก็ ต้น Forget Me Not นะคะ
แดดอยู่
ลูกๆเขาไปซื้อมาค่ะ อ้าว จะลงดินแล้วนะคะ
ต่ำไป
เอาผุยมะพร้าวรองก็ดีนะลูกมะพร้าวรองที่ข้างล่าง
เดี๋ยวใส่มะพร้าวก่อน
ผุยมะพร้าวรองก็ดี เอาดินแข็งๆออกรากเขาจะได้ลงง่ายๆ
เอาดินไปกองฝั่งนู้น
กดลงเบาๆนิดนึงลูก นั่นแหละ ถ้าไม่กดเลยเดี๋ยวเขาจะเซ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นตรงชายคาพอดีด้วยลูก ถ้าฝนตกลงมาเดี๋ยวมันจะไอ้นี่ โอ้รากเต็มเลยลูกชูมาหน่อย โอ้เนี่ยนะคะดอกเข็มนะคะต้นละ20 บาทเนี่ยค่ะ รากขาวจั๊วเลยค่ะ
เตรียมไปทีนี้ ต้น
เอาไอ้นั่นมา ไอ้ที่มันหมักปุ๋ยอะ ถุงกระสอบนั้นอะ ไปเปิดมาใส่ฝักบัวให้พ่อล้างเท้าหน่อย
เสร็จแล้วค่ะ ลูกๆบอกปลูกดอกไม้เสร็จแล้วค่ะ มาดูกันนะคะ ต้นเข็มซื้อมาต้นละ20 บาทนะคะ นี่ค่ะ ลูกๆเขาปลูกสลับกับต้นForget Me Not นะคะ ต้นละ20 บาทเหมือนกันค่ะเนี่ยค่ะ นี่นะคะ 1 2 3 4 5ซื้อมา5ต้นนี่ก็คือ100 บาทนะคะ นะคะ นี่ตรงนี้มีดินเหลือ มุมที่เป็นดินเล็กๆอะค่ะ ลูกๆเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นต้นมาปลูกต้นไม้ปลูกต้นดอกไม้นะคะ ซื้อต้นไม้มา100นะคะ แล้วก็ซื้อผุยมะพร้าวมา20 บาท ก็ใช้ไปครึ่งถุงนะคะ แล้วก็ใช้ดินถุงละประมาณ18 บาทนะคะ ก็ซื้อมา6ถุง100นะคะ ก็ใช้ไปถุงเดียวใช่ไหมลูก ใช้ดินไปกี่ถุงตรงนี้ ใช้ดินไป3ถุง3ถุง60ผุยมะพร้าวตีไปซะ10 บาท เพราะใช้ครึ่งหนึ่งเนาะ ก็เป็น70 ต้นไม้อีก100แปลงนี้ ลงทุนไป170 บาทนะคะ นี่นะคะ ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ต้นเข็ม20 บาท Forget Me Not 20 บาทค่ะ3ต้นนะคะ4ต้น5ต้นค่ะเป็น5ต้นนะคะ นะคะ ปกติตรงนี้ป้าจะปลูกกระชายนะคะ นี่รื้อกระชายออกแล้ว นะคะ อันนี้เป็นกระชายที่รื้อออกมานะคะ ที่ลูกๆขุดออกมานะคะ เนี่ยกอใหญ่มากเลยค่ะ อะไรนับเงิน นับเงินเป็นอะไรคะ นี่นะคะ นี่ อันนี้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นหัวเก่านะคะ หัวเก่าที่ป้าไปฝังไว้ อันนี้คือเขาแตกออกมาอย่างนี้เลยนะคะ ใหญ่มากเลยค่ะ เนี่ย ถ้าเราไปซื้อที่ตลาดก็เนี่ยเกิน10 บาทนะคะ อันนี้นะ นี่นะคะ นี่ นี่นะคะ เนี่ยเป็นหัวนี่นะคะ หัวตรงเนี้ย คือ ที่เป็นหัวเก่าที่เราเอาไปฝังไว้นะคะ แล้วเขาก็แตกออกมาแบบนี้เลยนะคะ สวยๆ ดีเลยนะคะ เนี่ย บ้านไหนมีดินเล็กๆน้อยๆนะคะ เอาไปเหน็บไว้ปลูกไว้นะคะ นี่ค่ะ ได้กินเลยค่ะ เก็บไว้ทำกับข้าวได้นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ กอใหญ่ๆเลยค่ะ กอใหญ่ๆเลยนะคะ ดีกว่าไอ้ปกติแล้วหัวตรงนี้มันจะแข็งนะคะ จะแข็ง ส่วนใหญ่คนที่เขาทำกับข้าวเขาก็จะไม่ค่อยเอาไปทำเขาจะทิ้งอะค่ะ แต่ป้าไม่ได้ทิ้งนะคะ ป้าก็เอามาปลูกไว้ ตามข้างบ้านอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะ ได้มาอย่างนี้เลยค่ะ คุ้มมากเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวไปดูดอกไม้อีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปดูดอกไม้อีกทีหนึ่งนะ นี่นะคะ ลูกๆเขาก็ปลูกของเขาไปค่ะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง YouTube ลุงป้าชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ